เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยครับวันนี้เราอยู่เกม Uncharted 4 A Thief End มา เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเริ่มเล่น story เลยดีกว่าเนาะ แหมซึ่งกว่าคลิปแรกนี่จะ ยังไงอะกว่าจะอัพลงนี่ก็น่าจะปาไปประมาณ วันที่ 16 นะ ที่ผมอัพโหลดไว้ Moderate Light Explorer คุณต้องการ Story Adventure อ๋อแต่จะไม่ทำเป็น Challenge สินะ Moderate นี้จะเป็น normal ละมั้ง ผมก็เป็น normal แล้วกันเนาะ Look on Army คืออะไร Camera Assist พวกนี้คืออะไร ไม่รู้ ผมปิดออฟไปก่อนแล้วกัน โอเคนะเรามาเริ่มเล่นกันเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าผมอาจจะแปลได้ไม่ครบถ้วนเนาะ ก็ ขออภัยเลยแล้วกันเนาะอาจจะแปลได้บ้างไม่ได้บ้างก็ขออภัยจะพยายามสรุป ให้เพื่อนๆฟังดีกว่า มา loading รอสักครู่หนึ่งก็เดี๋ยวก็จะว่า ซึ่ง ผมก็จะทำซีรีส์ยาวจนจบเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการ ดองซีรีส์อื่นๆด้วยเพราะจะรีบทำซีรีส์นี้แล้วก็ทำซีรีส์อื่นที่ยังค้างอยู่ให้จบเลย มายังไงผมไม่เคยผมปิดโซเชียลเลยนะผมไม่ได้ดูเจ้าอื่นเลยนะว่าจะเป็นยังไงในเรื่องอะไรปิดหมดเลย โอ้โหอะไรเนี่ย Jama Man of Fortune and Just Seek My Fortune คำคมอีกแล้ว Henry Avery 1694อ๋อ I am เอาไหม ผมแปลได้ไหม ผมไม่สามารถแปลได้นะก็จะพยายามสรุปดีกว่า แปลผิดเดี๋ยวจะหาว่าแปลมั่วอีก โอ้โหนี่ภาพเลยเนี่ย cutscene
This is really not good.
เสียงเกมเบาไปเปล่า จับไว้ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ซับไม่ขึ้นเหรอ แป๊บนึงนะ โดนอะไรไล่ล่าน่ะ อันนี้ที่ผมดูมาเป็น พี่ชายเราชื่อแซม แต่ก็หนึ่งแป๊บนึง แป๊บนึงนะ option เดี๋ยว subtitle on ดิโอ้โหตายแล้วลืมเปิด subtitle มากด R2 คืออะไร โอเคจับไว้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่เกาะ ชิตมันมาแล้วมันมาแล้ว อ๋อเราต้องกลับไปที่เกาะนู้นใช่ไหมโอเคกด R2 เป็นการเร่ง speed โอ้อะไรยิงยังไงอะ พวกมันมีเรือเล็กเต็มเลย เร็ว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 ชนเหรอหรือว่าไง ดูโหดูดิ โอ้โหดูภาพกราฟิกสุดยอด แต่เราโดนไล่ล่าเดี๋ยวก่อน ยัง ฉันทำ damage ไม่ได้เลยเนทต้องเข้ามาใกล้กว่านี้เข้าใกล้เข้าใกล้โอเคนี่ไงโอ้โห เยี่ยมมากดูข้างหน้าดูข้างหน้ามา อีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งนี่ไงโอ้โห มันลงไปแล้วโอเค ยังไงอีกยังไงอีกเกาะอยู่ทางนี้ด้านซ้ายนิด เรือเริ่มใหญ่มาโอ้ยเวนเอ้ยโอ้ ไม้ระเบิดเหรอโอเคเข้าใจแล้วไปข้างหน้า ยังไงวะเดี๋ยวนะมันบอกใช้ไม้ใช้ระเบิด โอ้ แล้วนึงไม่นึง โอ้ยดูดิ โอ้ยไม่ X เป็นการ ascent คือการ ว่ายขึ้นโอเคโอ้นึกว่าจะตาย โอ้ดูภาพดิ แต่เรือเราอับปางแล้วอ่ะ เป็นการว่ายดำโอ้โหวิ่งงี้ด้วย โอ้โห advance มากภาคนี้มีว่ายน้ำ แป๊บนึงนะมันให้ว่ายไปทำอะไรขอ เนธาน เฮ้ย โอเคฉันโอเคฉันโอเค โอเคแซมดู X กระโดดโอเค energy พังอะไรนะโอเคฉันซ่อมมันได้แต่ cover ฉันหน่อยโอเคโอ้เป็นการ cover โอ้โหดู ภาพดูภาพยิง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  นี่แน่โอ้โหสุดยอด รู้สึกว่าตอนที่มันให้ปรับตอนแรกมันจะเป็นการล็อกเป้าหรือเปล่า แต่เราก็ไม่ล็อกแล้วกันนะจะได้เป็นการอรรถรสด้วย เข้าหัวครับเข้าหัวเรียบร้อย อะไรอะไรโอ้โหดูภาพยิงมั่วเลยทีเดียว โอ้โหเกิดเป็นโกโก้คัน Holy shit Karma bitch โอ้โหเลย reload สามเหลี่ยมโอเค เราต้องไปแล้ว เฮ้ยอะไร ยังมีอีกยังมีอีก อันนึงอ่านซับไม่ได้ใจเย็นๆยิงอยู่โอเค เร็วเข้าเร็วเข้า เร็วเข้าโอเค เข้าหัวเน้นๆครับ โอเคไปได้แล้วไปได้แล้วเร็วเร็วเร็วโอเคทำงานได้ โอเคเรามุ่งหน้าไปที่เกาะเร็ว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  หินระวังข้างหน้าหิน โอเคเราต้องค่อยๆไปเราอย่าชนหิน โอ้โหมีหินเต็มเลยว่ะเดี๋ยวก่อนนะเอ้ยออกไปอย่าเข้าใกล้เรา โอ้โอ้โอ้เรา จับไว้ โอเค โอ้โหกราฟิกมันสุดยอดมาก โอเคไปไปไปเกาะอยู่ข้างหน้ามันเกาะ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา อะไรอ่ะเอ้ยโอ้ เนธาน อาชิบหายแล้วเด็กกู เนธาน อ้าว ใครเนี่ย
Nathan.
เนธาน อันนี้เดรกเหรอ
What are we gonna do with you?
มาทำอะไรกับฉันเนี่ย
You must be tired of these lectures. I know I'm tired of giving them. And now you have to stay here with me all weekend instead of going on the trip with everyone else?
เธออยู่ที่ นี่เป็นอาทิตย์แล้วนะ
I don't care.
ฉันไม่แคร์หรอก
Yes, that is the crux of the problem.
ใช่ นี่เป็นปัญหาของ เธอ
I don't see why I'm the only one being punished.
Because you started the fight.
He wouldn't give me back my book.
I told you to leave those books in your room.
ฉันจะไปเอา สมุดของฉันคืน
You only have yourself to blame.
Doesn't give him the right to just snatch it from me.
เธอจะไม่ให้ใครได้ไปทั้งนั้นแหละ
Doesn't give you the right to start throwing punches.
พูดกันเร็วเหมือน หนังเลย
It wasn't just about the book.
แต่สมุดนั่น อ๋อ นี่น่าจะเป็น เหตุการณ์ ตอนที่
What was it then?
มันคืออะไรล่ะ ก่อนที่เดรกจะออกมา
Nothing. I'll save it for confession.
ไม่มีอะไรหรอก
No matter what I try, you seem insistent on going down the same sad road as your brother. What a waste.
โอ้โห แค่เนื้อเรื่อง คือถ้าเกิดผมแปลได้ไม่หมดก็ขออภัยแล้วกันเนาะ ศัพท์บางคำผมก็ไม่ได้ขนาดเก่ง advance ขนาดนั้น ก็จะดู <laughs> แปลได้ไม่แปลได้ แปลบ้างไม่แปลบ้างแล้วกันเนาะ จะเน้น gameplay ดีกว่า ให้ใครส่ง แซม แซมส่งไฟกระพริบ เรียกเรดาร์เรา โอเค ได้เวลาผจญภัยของเด็กน้อยแล้ว แม่เป็นนักผจญภัยตั้งแต่เด็ก X เป็นการปีน โอเค เข้าใจ chapter ที่1 โอ้โห ดู โอ้โหฟอนต์
See ya.
ฉันเห็นนายแล้ว ชิบหายแล้ว อ่านไม่ได้ อะไรเนี่ย รู้แต่ Adventure คืออะไร เดี๋ยว ทำไมมาใช้ฟอนต์แบบนี้ล่ะ แล้วก็ทางนี้ โอเค
Up and around we go.
โอเค แล้วลองขึ้นไปทางนั้น เอ้ย ขึ้นไม่ได้เหรอ
Too slippery.
มันลื่นเกิน นี่ไง โอ้โห ปีนแต่เด็กเลย เน็ต สุดยอด บายบายบาย โอ เป็นการ drop โอเค เหมือนกันทุกภาค บายบายบาย แล้วก็ ทางนี้หรือ เปล่า
I'll go this way.
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ไปหนึ่งนะ มันมี ตรงนี้มันไปไม่ได้ มันมีหนามอยู่แล้วล่ะ น่าจะไปทางนี้แหละ ใช่ไหม ปีนไม่ถึงเตี้ยเกินไอ้บ้า นี่ไง อึ๊บ แล้วก็สไลด์ลงนี่ นี่สุดยอด ปึ๊บ โอเค แล้วก็หน้าต่างเหรอ หน้าต่างใช่ไหม ผมว่าหน้าต่าง โอเค
Okay, nice and quiet.
โอเค เยี่ยม ตอนนี้เงียบมาก โอเค โอเค ประตูเปิดได้ไหม ประตูเปิดไม่ได้ อ๋อทางนี้หรือเปล่า ทางนี้แล้วก็เฮ้ยมันจะตกตายไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อน ห้องนี้ไปได้ไหม ไอ้นี่ไงแง้มอยู่โอเคเปิด โอ้โหดูกราฟิกมันอะไรมันจะแจ่มขนาดนี้ว่าภาค4กราฟิกมันต่างกันมากอะโอ้โห
Isn't it our job to help boys like him?
โอเค cover
In the meantime, I'm neglecting the other dozen boys under my care.
What do you want me to do?
You know my opinion.
ต้องการอะไรกับฉัน opinion เหรอ
I'm not ready to give up on him yet.
You can't keep avoiding it.
โอ้มีอย่างนี้ด้วยโอ้โห
Talk to him in the morning.
โอเคเดี๋ยวฉันไปพาตัวเขาไปตอนเช้า
Good night, Father.
Good night ครับ Father
Sister Catherine.
Good night กับ Sister แหมเป็นบาทหลวงกับSister ที่นี่น่าจะเป็นเอ้ยเดี๋ยว ที่นี่น่าจะเป็น ที่ไอ้ภาค3มันบอกอยู่ว่าเนทแบบมันเป็นเด็กกำพร้าเนี่ยถูกพามาเลี้ยงโดยแม่ชีใช่ไหมก็น่าจะเป็นที่นี่แหละ โอเคเนาะ แล้วยังไง แม่ชีเปิดไฟเข้าได้ไหม อ่านโอเค แล้วก็ กด
Gotta get to that window.
โอเคฉันต้องไปที่หน้าต่างโอเคกด L3 เป็นการล็อก object ที่เราต้องทำอะไรเนาะ
Come on. Move it, sister.
เร็วเข้า sister โอเคโอเค เอา sister ยังไง sister เดินดีๆสิ ทำอะไรน่ะ ดูบุหรี่ชิบไก่แล้วทำไงเนี่ย โอเค โอ้กิงกิงโอ้เดี๋ยวโอ้โหเกือบรู้ตัวไอ้บ้า โอเค ผมยังไม่ค่อยชินระบบ cover นะ โอเค เอาปิดหน้าต่างเดี๋ยวก่อนยังไงเนี่ย อ๋อมีคนเรียกฉันลืมกุญแจไว้น่ะช่วยเปิดประตูให้ฉันหน่อยได้ ไหม
Coming, Father.
กำลังไป Father งั้นกูไปแล้วนะ เฮ้ยชุบนี่เรียบร้อยแล้วก็ drop นี่แล้วก็ โอเคมาเร็ว อึ๊บโอเคสวย แล้วปีนขึ้นนี่ตามทางครับ แล้วก็ทางนี้โอเคกระโดดสวยงาม ปีนี้เปล่าโอเคขวาขวาขวา กระดึบกระดึบไปโอเคโอเค ซึ่งผมก็ขอบอกอีกรอบนึงว่าผมไม่ได้ดูเจ้าอื่นเลยนะทั้งฝรั่งทั้งคนไทยก็ อาจจะเป็นการเล่นครั้งแรกเลยกันโอเคใกล้ถึงแล้วอึ๊บโอเคเฮ้ยจะล้นจะล้นจะล้นโอเคเร็ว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 โอ้เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็น โอเคโอเค โอเคสวยงาม
Sam?
แซมเอาแซมหาย นี่คืออะไร ไฟฉายกระเป๋า
Ooh, you gotta learn to watch your back.
โอ้ฉัน นายได้เรียนรู้แล้วไอ้น้องชายโอเค
It's good to see you, little brother.
โอเคฟังนะ ดีใจที่เจอนายอีกไอ้น้องชาย
What is that?
นี่อะไรเนี่ย
Really? Again?
จริงเหรอเนี่ยอีกแล้วเหรอ ไม่เอาน่า
You told me you'd stay out of trouble, though.
นายต้องบอกฉันนะว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
So?
เราคุยกันแล้วนี่อะไรนะ
Dad dumped us here because we're worthless, and Mom is in hell because...
เขาแค่
Nathan, Nathan, come on. You're just saying it because it gets to you, all right?
เกี่ยวกับแม่เห รอ
You just gotta learn to laugh it off.
โอเคนะ ตอนนี้นายได้เรียนรู้ แล้ว
I wouldn't.
นายยังไม่
Well, do as I say, not as I do. Here.
เฮ้ย
You'll catch a cold.
เสียงเกมเบาไปหรือเปล่าผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ
So, what are you doing here like this anyway?
แล้วนายมาทำอะไรตรงนี้ ล่ะ
If the nuns catch you, they're gonna call the cops.
Well, I got something for you.
ถ้าเกิดฉันถูกจับได้ฉันก็ถูกลงโทษเลยนะ
Wouldn't wait till Christmas.
What?
อะไรนะ ดูข้างนอกนี่สิ
What happened to stay out of trouble?
ไปข้างนอกกัน
This is an exception.
Mm-hmm.
จะพาเนไปข้างนอกเหรอ
<laughs> Nice jump.
กระโดดได้สวยโอเคกระโดดมั่งเอาชิบหาย
Yeah, give me a hand.
มาเร็ว จับมือไว้โอเคกระโดด สุดยอดคือกราฟิกรู้สึกว่าจะเป็น
All right.
ม
This is feeding you enough.
ี โอเคเราค่อยๆไป คือให้ความรู้สึกเหมือนเป็น The Last อะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
Just gotta have
นะ
Where's everyone?
ที่ผมคิดไปเองคนเดียวคือแรก
Yeesh. I remember those.
โอเคกระโดด สุดยอด คือเรื่องมี partner แล้วดูกราฟิกตอนนี้มันสุดยอดมากกว่า
How's Father Duffy doing?
สามภาคที่เหลือ
He's the one decent guy in there.
แล้วพ่อเป็นไงมั่ง
You should come and say hi.
ก็อยู่
Nah,
ก็ปกติแหละ พ่อนี่คือ father หรือเปล่า
I don't need to heal
โอเคนะแต่คือมันบทสนทนานี่มันแบบเร็วมากอะ่ะคือเหมือนเป็นหนังเรื่องหนึ่งหนังหนึ่งเรื่องอะเลย โอเค
This way.
ทางนี้ โอ้โหสไลด์ อีด โอเคพวกเราใกล้ถึง แล้ว
That was easy.
ง่ายไหมล่ะ โอเคโอเค ไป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  โอเคลง ยังไง ประตูล็อก เฉย
You didn't prop it.
ทำยังไงดีล่ะโอเคฉันจะ
I did. At least I thought I did.
ง่ายนิดเดียว ฉันก็แค่ จะ
Doesn't matter. We're gonna take the high road.
The high road?
มันสูงเกินไปนะ
Just follow me.
นี่ฉันมีเชือก
Watch
ตามฉันมาดูซะ
this.
โอ้โหโอ้โห ว้าว
And now,
แล้วไงต่อ
we take the high road.
เราก็แค่ปีนขึ้นไปไงล่ะ มันอะไรมันจะ advance ขนาดนั้น
Once or twice.
หนึ่งหรือสองล่ะ คืออะไรหนึ่งหรือสอง
Yeah, come on. Your turn.
โอเคขึ้นมาเร็ว ระบบปีนโอเค กด L1 เป็นการ ปีนเร็วเหรอ อ๋อเป็นการปีนเลยนี่หว่าไม่ใช่ปีนเร็วคือเราต้องกด L1 ด้วยโอเค ตึ๊บเอายังไงทำไมเราขึ้นไปไม่ได้ออกเข้าด้านข้างไอ้ป้า โอเคเก็บเชือกเลยแซม โอเคปีน สวยงาม
So, what you been up to?
แล้วไงต่อ
Working mostly.
You still dating that girl?
นาใกล้ถึงแล้ว
Oh, Crystal?
อึ๊บซุ บโอเค
On again, off. Currently off again.
ปีนเยอะจังเลย คือเหมือนว่าให้ดูกราฟิกโอเค drop สไลด์อีกแล้วโอเค แล้วก็ทางนี้ กระดึบ
Okay.
โอเค
No guts. No glory.
No glory คืออะไร
Well,
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ชิบ หาย
just don't think about it. You got this.
นายทำได้
Come on, Nathan.
เดี๋ยวเข้าเนธานไปหนึ่งนะขอเล็ง <laughs> ขอสตาร์ทไกลๆ1 2อึ๊บโอเค โอเคโอโอ รับได้แล้ว
<sighs> See?
เห็นไหมล่ะ
No big deal.
ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นี่ใช่
Nothing to it.
ก็ไม่ค่อยเท่า ไหร่
Stay with me.
โอเคเร็วตามหลังฉันมายังไม่ถึงอีกเหรอมึงจะไปออกข้างนอกยังไงเนี่ย โอเคโอ้โหแซมมันเซียนจัง วะ
Cool, huh?
Yeah.
เจ๋งใช่ไหมล่ะก็ใช่
Through here.
Right behind you.
โอเค เราค่อยๆตามแซมไปโอ้โหกระดืบกระดืบกระดืบ กดโอ อ๋อมีหมอบด้วยโอเค
There's a jump coming up.
Okay.
โอเคเราต้องกระโดด เฮ้ยเฮ้ยโอ้เกือบล้นเกือบล้นฉากไอ้บ้า โอเคปีนปีน
Right down.
โอเคเราต้องลง
Nice and easy.
ทางขวาตรงกลางเหรอ
Nice and easy.
เดี๋ยวเดินตรงกลางเดินตรงกลางไม่ใช่ทางขวาเออโอ้โหแซม อะไรมันจะ advance ขนาด นั้น
Was that a sin? I think that's a sin.
โอเคอึ๊บ เหวี่ยงก่อนเหวี่ยงองศาโมเมนตัมโอเค เรียบร้อย
There you go.
ลุยกันเลยยังไงอีก โยนขึ้นโอ้โห
You any Tarzan?
นายคือรู้จักทาซานไหมทาซานเหรอ
All right, go ahead.
ใช่ โอเคไปก่อนเลยชิบหายแล้วให้กูเป็นทาซานถามกูบ้างไหม โอเคนะ อ๋อ ทาซานสุดยอด ไหนดูสิ โอ้โหอะไรมันกระโดดง่ายแล้วมันเก็บเชือกได้ด้วยโอ้โห advance มากแซม สุดยอด โอเคทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยติดติดติดโอ้ไอ้บ้า แม่งจะชนกันแล้วตกไปเนี่ย โอเคนะต่อไปก็ทางนี้กระโดดโอ เค
The steeple. Come on.
โอเคขึ้นมาข้างบน ยังไง ไม่ถึงไอ้บ้าเดี๋ยวก่อนยังไงเนี่ย อ้าวทำไมเราไม่ถึงวะ อ๋อเราต้องทางนี้ โอ้โอ้เดี๋ยวหน้าต่างจะพัง สวยงามเดินต่อเลยแซม
It's a nice view, huh?
เป็นวิวที่สวยใช่ไหมล่ะใช่ก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่
Bad.
โอเคกระโดด
You ever been up here before?
This particular room?
โอเคนี่หลังคา
You do know where you're going, right?
เรากำลังไปที่ไหนกันเนี่ยก็ใกล้ๆนี้แหละ ใกล้ๆตรงไหนวะแซมเนี่ยแป๊บนึงมันไปทางไหนแล้วเนี่ย อ๋อทางนี้ทาง นี้
Wait here, and you watch me.
โอเค เดี๋ยวนายรอฉันนี้นายรอฉันแล้วก็ดูฉันไว้ โอ้โห
Your turn.
ตานายแล้วโอเคนายทำได้นายทำได้นะเน็ต โอเคใจปลอบใจตัวเองละ เดี๋ยวนะคือเรา ต้อง drop ใช่ไหม
Go ahead. Just don't overthink it.
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นแหละทำมันเลย drop อึด โอ้แครบโอ้แครบโอ้โอเครับได้แล้ว เนี่ยโอ้แครบตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย โอเคโอ้หัวใจจะวาย โอ้
I did it.
นายทำได้ ใช่ โอเค โอ้โหมันสุดยอดจริงๆ ไปไปไปต่อไปต่อ
Follow me.
โอเคตามฉันมา นี่น่าจะเป็นบทปูเรื่องอะนะก็ยังไม่ถึง อะไร
What?
นายรู้อะไรไหม
How about you take this one?
เรื่องที่ฉันจะบอกเนี่ย รู้วิธีใช้เหรอหรือยังไง
Really?
จริงเหรอใช่จริง
Yeah, really. I'll follow your lead.
อ๋อนายจะเป็นผู้นำ ให้เราปาเชือกตะขอเนี่ยนะ โอ้โหโอ้โห นี่โอ้โห เยี่ยมมากเนธานแล้วไงต่อ ให้ตูเป็นทาซานใช่ไหมโอ้ดูหน้าไอ้บ้า
Okay.
โหโยโย่ <laughs> โอเคโอ้โหเดี๋ยวแซม อะไรมันจะ advance ขนาดนั้นโอเค แซมอย่าติดสิอย่าติด bug ขึ้นมาเร็วเสียเวลา คนตัดต่อทำคลิปอีกเร็ว ยังไงยังไงอ๋องง
All right.
โอ เค
After you.
อ๋อให้เราก่อนหรือว่าไงเอ้ยเดินสิติดมันติดอะเดี๋ยว โอเค แล้วก็ drop
Now, head down.
ลงไปเลยปลื้ดโอเคแล้วก็ โอเค สวยงาม
Just like that.
เยี่ยมใช่ไหมล่ะ
We're out.
พอเราออกมาแล้วใช่
Check it out.
ดูนี่สิเห็นไหม
Whoa, you got the 250?
ว้าว นายได้
250? What are you talking about?
มางั้น เหรอ
No, this is the 500
นี่มัน500 ซีซีเลย นะทวินคู่ด้วย
cc twin.
Hey,
ไม่มีทาง ใช่
where's this from?
Whoa.
นายเอามาจากไหน น่ะก็
That's a low blow. But hey, I'll have you know that I am a
ฉันรู้วิธีใช้แล้วกันล่ะ
bought this with hard-earned cash. Here, come on, take a seat.
โอเคมาลองนั่งกันดีกว่า
What?
อะไรนะ
The only time you pull a stunt like this is when you're trying to make up for something.
You are too smart for your own good, you know that?
นายจะดูเท่ขึ้นมาเลยนะเว้ย
All right. I got this job.
โอเค
Pays well. Really well.
มันเป็นงานอะ จริงนะ
I leave town for a little bit.
ตั้งงานออกจาก เมือง
What's a little bit?
Like a year at the most, and then I'll be back before you even know it, all right?
มันเป็นเรื่องเมื่อ ปีที่ แล้ว
You're bailing on me.
Come on, don't be so dramatic.
What, so it wasn't bad enough to leave me in that place?
นายคิดจะ
Could you do this to me, Sam?
ออกจากที่นั่นงั้นเหรอ
I'm doing this for you. The money I make is for the both of us.
ฉัน ทำเพื่อนายนะ
And then in a couple of years, when you're out...
เงินเนี่ยฉันทำเก็บมาตลอดเลยชีวิต
Take me with you.
I can barely support myself.
I'll pitch in.
I know you think the orphanage sucks.
อือฮึ
You have no idea.
Yeah, but it's the best thing for you right now.
อือหื
All right?
อ
You just gotta trust me on that one.
It's not fair.
มันไม่แฟร์เลยรู้ไหม
Nothing about our lives has been fair. We've made it work, right?
แต่เราต้องทำนะ
Sure.
ก็แน่นอน
Yeah. You know, the bike wasn't the only surprise.
โอเค
And I guess I'm gonna have to ruin the next one.
What?
I found Mom's stuff.
Mom Stuff
Everything that Dad sold, I tracked down the buyer.
ที่พ่อขายไป
If you're saying this just to make me feel better,
I swear to God.
ฉันสาบานกับพระเจ้าเลย มันอยู่ที่ไหน
On the other side of town.
อยู่ใต้ เมืองเหรอ
I say we go and get it back.
พวกเราต้องไปที่ นั่น
You mean steal it?
ไปเอากลับคืนมา หมายถึงขโมยนะ
It's not stealing if it was ours to begin with.
I'm pretty sure the cops aren't going to see it that way.
Well, then let's not get caught.
เหมือนจะไอ้ Mom Stuff นี่คืออะไร มันเกี่ยวอะไรกันนะ
You ready for this?
พร้อมหรือยัง
Hell yeah.
โอเค เหมือนไปเอาสมบัติครอบครัวตระกูลมันหรือของใครสักอย่าง เอาเดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่งนะ โอ้ย เดี๋ยว
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh?
ภาษาอะไรวะเนี่ย แล้วกูอยู่ที่ไหน
You're gonna have to do it better than that, pal.
เดี๋ยวฉันจะเอาคืนให้สะสมเลย
Acabemos con esto. Let's go.
ดูกันเลย มาแป๊บหนึ่งนะงงว่ะ สี่เหลี่ยมต่อย นี่ไง โอ้โอ้โห โอ้โห โมโห โมโห ตูอยู่ที่ไหนเนี่ย ที่ไหนเหมือนคุกเลย
Chingada, este gringo
กูฟังไม่รู้เรื่อง ไอ้บ้า นี่โมโห เอ้ยเอ้ย อยา โอเค ต่อย โอ้โอ้ นี่แน่ เฮดบัต โอ้โอ้ โอ้โห โอ้โห มันกระบวนท่าเยอะมาก สุดยอด โอ้โอ้
¿Qué tal esto?
เอ้ย เอ้ย อย่าลุม มึงอย่าลุมกูดิ ไอ้บ้า โอ้โอ้ นี่แน่ โอเค โอเค เฮ้ยเฮ้ย มึง เอา โอเค เธอถามนายอีกครั้งนึง อย่าผลักกูดิ
I got you now.
นี่ไง นี่ไง โอเค โอ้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  ใจเย็น ใจเย็น เหลือก่อน ตูอยู่ที่ไหนไว้อะ โอ้ ไอแซมอยู่ไหนวะ ทำไมตูมันอยู่ในกลางดงผู้ชาย เดี๋ยว โอ้
Ahora sí.
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
Arrepentir.
เข็ดไหมล่ะ โอ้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 มึงอย่าโมโหสิ ใจเย็นแค่ต่อยกัน โอ้โห หมา เอ้ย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 ลนลนลนน้ำโคลน ไม่เอา ไม่เอาน้ำโคลน ยับ ยับคืน โอ้ย อย่าแกน ไม่ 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 ไม่
Gringo.
โอ้โอ้ใจเย็น ออกไปนะเว้ย โอ้ นี่ไง เอาคืนบ้างละ นี่ นี่ นายทำอะไรน่ะ
¡Suéltenme!
Hey, we weren't fighting, huh?
เอา เฮ้ย
Right, little guy?
Voy a matar, gringo come mierda.
Hey, give me a call when you're
อ๋อง
tall enough to ride the rides.
Te voy a sacar tiras por el culo.
¡Solitaria! ¡Cállalo!
ภาษาอะไร วะ
Esperando aquí, ¿eh?
ชิบหายฟังไม่รู้เรื่องเลยเป็นคุกแน่ๆดูจากทรงแล้วแล้วทำไมเน็ตถึงมาติดคุกวะ เดี๋ยวก่อนนะติดคุกยันเด็กเลยเหรอหรือว่าไง ก็ก่อนหน้านั้นจะ
Come on.
โอเค เอาอีกแล้วเหรอ
How long am I supposed to be in here? Huh?
นายต้องอยู่ในนั้นอีกนานแค่ไหนเนี่ย
Where's the toilet?
Looking at it.
ไหนห้องน้ำอ่ะ
Have fun.
ก็ดูเองสิว่าสนุกไหม
I will. Gracias.
คลาสสิกเอ้าชิบหายแล้วไม่มีห้องน้ำให้ตูด้วย ห้องขังเดียวเหรอ โอ้ยบ้า มีห้องน้ำไหนก็ดีนะ โอ้โห แล้วทำไมเน้นติดคุกวะ เดี๋ยวผมจะมาสรุป เดี๋ยวสรุปอีกทีนึงแล้วกันตอนท้ายคลิป คือตอนนี้เนื้อเรื่องมันปนไปหมดแล้ว
Get up.
ลุกขึ้น
I was having a great dream too.
เอาหน้าเพื่อน นึกว่าจะ ฝันกำลังฝันดีอยู่เลย
Hey, hey, hey. All right, easy.
โอเคโอเคใจเย็นๆซิ โดนจับเฉยเลยงงมากๆเฮ้ยมึงใจเย็นไปโอ้ โห
All right, cálmate.
โอเค chapter ที่2อะไรอ่ะ อ่านไม่ออกไอ้บ้า โอ้โห เดี๋ยวไปเลยนะ พี่ครับ เอ้ยเดี๋ยวจะถามว่าห้องน้ำอยู่ไหน พี่ครับ มีห้องน้ำไหม ดูหน้าพี่ก็ดีโอ้โห เดี๋ยวไปนึงนะ ก็เป็นว่าดูจากเวลาแล้วผมขอจะตัด part ที่1ของ Uncharted 4 A Thief End ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ